เคล็ดลับในการตั้งเป้าหมายทุกคนอย่าตั้งเป้าหมายที่เรามั่นใจว่าทำได้มากเกิน คือมันเป็นเป้าที่จะทำให้คุณเก่งขึ้น ชนะตัวเองชนะทั้งใจตัวเองชนะทั้งกายตัวเองได้ คุณจะใช้ชีวิตภายใต้ตามหาว่าทำยังไงวะ แต่การมีฝันเฟื่องฟุ้งเฟ้อนี่แหละมันเลยทำให้คุณเนี่ยจะได้พัฒนาตัวเองเพื่อทำให้ฝันนั้นเป็นจริง ขอให้คุณศรัทธาและมุ่งมั่นในเป้าหมายที่คุณตั้ง โดยที่ไม่ต้องใส่ใจคำพูดของใคร ไม่ต้องใส่ใจเสียงของใคร ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจ ไอ ที gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบายไม่น่าเบื่อไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะ แอมอยากได้ หนึ่งแสน sub บ้าง อยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะ เห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะ สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนค่ะ อยู่กับดิฉันน้องแอมการตลาดการเตลิดอีกแล้วนะคะ แม่แม่ตอนนี้ดีใจมากเลยอะ follower ขึ้นเอาขึ้นเอาคือ เธอฉันลุ้นมากเลยมันจะถึงแสนหรือเปล่าวะวิลุ้นเวอร์สำหรับในตอนนี้นะคะ จะเป็นส่วนของหนึ่งวิชาที่จะคุยอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือวิชาตั้งเป้าหมายค่ะ เป็นวิชาที่อยากพูดมาหลายคลิปแล้ว แล้วก็รอจังหวะเวลานะว่าต้องเป็นจังหวะดีนิดนึงอะถึงถึงจะพูดเรื่องนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่านี่แหละมันเหมือนกับจำนวน follower ของแอมมันมาถึงจุดที่แอมคิดว่าไอ้วิชาตั้งเป้าหมายของแอมมันมันสำเร็จขึ้นมาได้ประมาณนี้แล้วก็เลยอยากจะแชร์ทุกคนฟังนะคะว่าการตั้งเป้าหมายนี่มันสำคัญยังไง แล้วการตั้งเป้าหมายในสูตรของแอมเนี่ยการตั้งระยะใกล้ตั้งยังไง ระยะกลางตั้งยังไงระยะไกลตั้งยังไงนะคะแบบครบถ้วนทุกกระเบียดเหนียวทุกอย่างเลยครับแม่ๆทุกคนค่ะโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ฝากนะหนูไหว้แหละแม่แม่แม่รู้ไหมช่วยกด sub หนูหน่อยคือแบบคนดูคลิปหนูอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะยังไม่กด sub อะแม่แล้วแม่ไม่กด sub ให้หนูอะแม่ไม่สงสารหนูหรอหนูหนูก็ลูกแม่เหมือนกันนะแม่ช่วยกด sub หน่อยนะคะหนูไหว้ กด sub ด้วยนะคะ พร้อมแล้วก็ฟังกันเลยจ้าโอเคทุกคนหลังจากที่กด sub ให้ดิฉันไปแล้วนะคะน่ารักสุดๆเลยค่ะการตั้งเป้าหมายของแอมเนี่ยแอมแบ่งไปทั้งหมดประมาณสี่ระยะนะคะสี่ระยะสี่อย่างนะคะซึ่งเป็นของที่แอมใช้จริงๆเลยนะคะในชีวิตของแอมนะคะก็คือการตั้งเป้าระยะสั้นแบบหนึ่งเดือนนะคะการตั้งเป้าระยะสั้นอยู่ดีแต่แบบหกเดือนแล้วก็ตั้งเป้าระยะกลางคือหนึ่งปีแล้วก็ตั้งเป้าระยะไกลคือสามปีค่ะในการใช้ชีวิตของแอมเนี่ยแอมตั้งเป้าแบบนี้ตลอดเลยทุกคนคือมีหนึ่งเดือนมีหกเดือนนะคะมีหนึ่งปีแล้วก็มีสามปีเราจะแชร์ให้ฟังนะครับว่าแต่ละรอบเนี่ยเออมันแตกต่างกันยังไงแล้วทำไมเราถึงควรตั้งแตกต่างกันนะอ่ะมาที่อย่างแรกก่อนเลยคือการตั้งเป้าแบบหนึ่งเดือนนะคะตั้งเป้าหนึ่งเดือนของแอมเนี่ยแอมจะเป็นการตั้งเป้าอะไรก็ตามที่มันสั้นๆทำได้ไวและค่อนข้างจะทำได้จริงค่ะ สั้นทำได้ไวและค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะทำได้จริงยกตัวอย่างนะเช่นแอมตั้งเป้าในหนึ่งเดือนเนี่ยแอมก็ตั้งเป้าว่าโอเคแอมจะถ่ายทำคลิปวิดีโอทุกวันวันละสี่ตัวให้ได้เห็นไหมครับมันสั้นๆแล้วก็ทำได้ไวแล้วก็แต่ทำได้จริงด้วยแต่เคล็ดลับในการตั้งเป้าหมายทุกคนอย่าตั้งเป้าหมายที่เรามั่นใจว่าทำได้มากเกินให้ตั้งเป้าที่มันไกลออกมาหน่อยคือเป็น feel ว่าถ้าสมมติเธอตั้งเป้าว่าทำได้ทำได้จริงเช่นว่าเธอมีความสามารถในการทำคลิปแบบวันหนึ่งห้าตัวอยู่แล้วเว้ยแต่เธอตั้งเป้าว่าเธอจะทำคลิปยังไงก็ตามให้ได้ห้าตัวหรือได้สี่ตัวเป้ามันไม่เลิศ เป้ามันบ่ตื่นเต้น เป้าหมายที่ดีคือต้องมีความแบบเฮ้ยน่าจะทำได้นะแม่แต่ก็ไม่มั่นใจอย่างเงี้ยค่ะอะไรประมาณนี้นะคะคุณลองตั้งเป้าดูได้นะทีนี้เวลาจะตั้งเป้าหนึ่งเดือนอ่ะให้ให้พยายามลองตั้งแล้วก็วัดผลเขาด้วยเคล็ดลับของแอปอย่างหนึ่งนะคะก็คือให้คุณให้โทษค่ะคือให้รางวัลหรือไม่ก็คือ แบบลงโทษตัวเอง ยกตัวอย่าง ถ้าสมมติว่าดิฉันลงคลิปทุกวัน ถ้าแอมลงคลิปทุกวันติดกันได้นะคะ สามสิบ วันเนี่ยแอมจะซื้อมือถือใหม่ให้ตัวเอง ซื้อไมค์ให้ตัวเอง หรือแบบจองตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ยเธอเข้าใจปะคือให้เธอตั้งเป้าไว้เลยเว้ยว่า ถ้าเธอทำสิ่งนี้ได้ เธอจะให้รางวัลอะไรกับตัวเธอเอง เธอเข้าใจ feel นี้ไหมแล้วพอฉันให้รางวัลตัวเองฉันก็รู้สึกว่าเอ้ย ฉันเก่ง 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 ฉันได้รางวัล และก็มีเหมือนกันว่าถ้าทำตามนี้ไม่ได้แอมจะลงโทษตัวเอง เช่น ถ้าสมมติว่าแอมไม่สามารถออกกำลังกายนะออกไปวิ่งได้นะคะ ยี่สิบ วันภายใน หนึ่ง เดือนเนี่ยแอมก็อาจจะตั้งว่าแอมอาจจะต้องห้ามเล่นเกมไปเลยหนึ่งสัปดาห์อย่างเงี้ยแล้วเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองไว้ในการให้รางวัลหรือว่าแบบในการลงโทษตัวเอง ซึ่งมันจะทำให้เราเหมือนกับเราจะมีการจูนแล้วก็สื่อสารกับตัวเองอยู่ตลอด ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยสิว่าใครใช้สูตรนี้เหมือนแอมบ้างคือให้รางวัลตัวเองกับการลงโทษตัวเองแอมจะมีรางวัลให้ตัวเองอะตลอดตลอดเลยเว้ยแล้วก็ลงโทษตลอดตลอดเหมือนกัน อย่างแบบแอมตลกมากนะอย่างบางทีก็คือสมมติว่าในเดือนเนี้ยแบบแอมเป็นคนชอบ Stitch มากๆใช่ไหมคุณจะรู้ว่าแอมชอบ Stitch ใช่ไหมแอมก็เอา Stitch มาเป็นตัวประกันเว้ยเช่นแอมอาจจะบอกว่าถ้าแอมไลฟ์สดติดกันได้สิบห้าวันนะแอมจะได้ไปดู Stitch เว้ยแต่ถ้าแอมไลฟ์ไม่ได้สิบห้าวันแอมจะต้องดู Stitch หลังจากเข้าโรงไปแล้วสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเธอเข้าใจปะบางทีมันอาจจะดูเป็นเรื่องอีดอตลกซะเลยอะไรอย่างเงี้ยขำๆอย่างเงี้ยแต่ได้ผลมันเหมือนกับมันเล่นกับใจเราอย่างเงี้ยนะคะก็แนะนำนะคะอันนี้ก็เป็นการตั้งเป้าระยะสั้นก่อนนะคะหนึ่งเดือนลองตั้งกันดูซิว่าคุณจะทำอะไรอะไรก็ตามนะคะในหนึ่งเดือนจะทำอะไรบ้างค่ะข้อต่อมานะคะทุกคนก็คือการตั้งเป้าแบบหกเดือนค่ะส่วนหกเดือนของแอมก็คือน่าจะแหละไม่ได้เป็นไปได้ชัวร์แล้วมันน่าจะเป็นไปได้น่าจะทำไหวถ้าสมมติว่าตอนนี้แอมลงคลิปวิดีโอได้แบบเออสี่ตัวต่อต่อต่อเดือนอย่างงี้ใช่ไหมคะถ้าแอมตั้งเป้าหกเดือนมันจะตั้งเป้าว่าแล้วในหกเดือนจะลงหกตัวต่อเดือนมันจะเป็นแบบสี่ตัวยังทำได้ก็น่าจะทำได้นะน่าจะทำไหวนะมันจะเป็น feel feel ว่าน่าจะทำได้น่าจะทำไหวเนี่ยมันจะหวยออกแบบนี้ค่ะฉะนั้นแล้วนะคะเวลาคุณตั้งเนี่ยคุณต้องลองแบบต้องลองคิดดูให้ดีว่าเฮ้ยต้องไม่ง่ายไปแล้วก็เอ๊ะอืมขนลุกอะจะเป็นไปได้หรือเปล่าให้มันเกิดความคิดเนี้ยอยู่ในหัวแล้วทำไมมีเป้าหนึ่งเดือนเราต้องมีเป้าหกเดือนเพราะว่าเมื่อคุณมีหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนมันค่อนข้างจะเป็นเป้าระยะสั้นและค่อนข้างมั่นใจว่าทำสำเร็จได้แน่นอนแต่ถ้าคุณคิดอะไรก็ตามที่เป็นระยะสั้นนะคุณจะไม่ได้พัฒนาตัวเองในระยะไกลแต่ถ้าคุณมีหกเดือนไปด้วยมันจะทำให้มันเหมือนกับคุณสัญญากับตัวเองว่าจะพัฒนาตัวเองให้มันมากขึ้นเช่นนะตอนนี้คุณมั่นใจแน่ๆว่าคุณสามารถอ่านหนังสือได้เนี่ยสัปดาห์หนึ่งสองเล่มคุณตั้งเป้าแล้วว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยคุณจะต้องอ่านหนังสือให้ได้แปดเล่มคือสัปดาห์ละสองเล่มแต่ถ้าคุณตั้งเป้าหกเดือนคุณจะตั้งว่าแต่ว่าในหกเดือนเนี่ยคุณจะอ่านหนังสือให้ได้สัปดาห์หนึ่งอ่ะห้าเล่มคือมันเป็นเป้าที่จะทำให้คุณอ่ะเก่งขึ้นชนะตัวเองชนะทั้งใจตัวเองชนะทั้งกายตัวเองได้ถ้าวันนี้ตั้งเป้าหนึ่งเดือนอาจจะวิ่งทุกวันวันละหนึ่งโลแต่ว่าหกเดือนจากเนี้ยจะขอวิ่งทุกวันเหมือนกันแต่เป็นวันละสามโลคือมันยังเป็นเป้าที่เรายังมีความคิดว่าน่าจะเป็นไปได้แต่ไม่ได้เป็นไปได้แบบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของแอมในการตั้งเป้าหกเดือนนะอย่างแอมยกตัวอย่างนะครับเป้าของแอมในหนึ่งเดือนตอนนี้นะก็คือแอมจะต้องลงคอนเทนต์ยังไงก็ตามนะคะให้ได้วันละสี่ตัวนะฮะแต่หกเดือนจากเนี้ยแอมจะต้องลงคอนเทนต์ยังไงก็ตามนะคะให้ได้วันละหกตัว นี่คือโจทย์ของแอมในแอมที่แอมตั้งเป้าจริงๆแล้วก็หกเดือนจากนี้แอมจะต้องทำยังไงก็ตามให้ follower ของแอมนะขึ้นเท่านี้เท่านี้เท่านี้ถ้าเทียบง่ายๆเลยนะตอนนี้วันที่แอมถ่ายคลิปนั้นคือครึ่งปีพอดีค่ะในเป้าของแอมนะคะแบบเป็นแบบน่าจะมีความเป็นไปได้นะก็คือแอมตั้งเป้าว่าแอมต้องมีคนกดติดตามใน Facebook เนี่ย หนึ่งแสนคนต้องมีคนกดติดตามใน TikTok เนี่ยเพิ่มไปอีกก็คือต้องเป็น ห้าแสน จากตอนนี้ประมาณ สี่แสน สี่แสนหนึ่ง ก็ต้องเป็นประมาณ ห้าแสน และผู้ติดตามใน YouTube อะแอมตั้งเป้าว่าแอมต้องได้ Subscribe ใน YouTube เป็น หนึ่งแสน ภายในสิ้นปีอะแต่เธอนึกออกไหมว่ามันหกเดือนอะโอ้โหมันจะมันจะได้ปะวะแต่ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ตั้งให้มันขนลุกตั้งให้มันอยากจะทำอย่างเงี้ยเป้าหกเดือนของแอมมันก็มีไปที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นการลุ้นกันว่าแอมจะสามารถทำตามเป้านี้ได้หรือเปล่าค่ะข้อต่อมาของทุกคนก็คือการตั้งเป้าหนึ่งปีไว้คือพอเรามีเป้าสั้นละเป้าหนึ่งเดือนหกเดือนเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงนะครับเป้าหนึ่งปีของแอมก็คือยังไม่เห็นหนทางเว้ยยังไม่เจอลู่ทางเลยคือคือมันเหมือนกับยังไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงคือยังไม่เห็นหนทางเลยยังไม่เจอลู่ทางอ่ะเป็นเป็นไปได้ปะวะมันมันไกลออกไปนะแบบรู้แค่ว่าต้องทำแต่ยังไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงคนโดยส่วนมากอะกลัวการตั้งเป้าหมายเพราะว่าแค่จะตั้งเป้าหมายเพื่อก็จะชอบ defend ตัวเองว่าไม่เห็นจะทำได้เลยจะทำยังไงอ่ะ นิสัยของแอมนะคะแอมตั้งเป้าหมายโดยที่แอมไม่ไม่สนใจเลยว่าจะทำได้หรือเปล่าเช่นฉันตั้งเป้าหมายว่าเมื่อตอนต้นปีฉันตั้งเป้าหมายทุกคนฉันจะเปิด YouTube นะต้องมีคนตามให้ได้หนึ่งแสนน้องก็แบบฮะ เป็นไปได้ไงวะมันก็เป็นไปได้ยากเธอนึกออกปะเพราะว่าเป้าเนี่ยมันมันเป็นเป้าที่แบบมันไม่เห็นหนทางไม่เห็นลู่ทางเลยอะซึ่งไอ้การไม่เห็นหนทางไม่เห็นลู่ทางแหละมันเลยทำให้ถ้าเรามีเป้าหมายนั้นเราจะเริ่มใช้ชีวิตตั้งแต่วันเนี้ยบวกไปอีกสามร้อยหกสิบห้าวันไปอีกหนึ่งปีคุณจะใช้ชีวิตภายใต้ตามหาว่าทำยังไงวะคุณจะใช้ชีวิตภายใต้ว่าทำยังไงอะแล้วเขาทำยังไงแกทำได้ยังไงแกไปทำได้แบบไหนเธอจะตั้งเป้าหมายแล้วแล้วเธอก็จะทำไปเรื่อยแล้วลู่ทางมันจะค่อยๆเผยออกมาหนทางมันจะชัดเจนลู่ทางมันชัดเจนขึ้นค่อยๆชัดเจนขึ้นทุกวันแต่ถ้าคนตั้งแต่เป้าระยะสั้นมีหนึ่งเดือนมีหกเดือนนะแล้วไม่มีเป้าระยะไกลนะโอ้โหมันจะกลายเป็นว่าสมมติว่าคุณตั้งเป้าแบบคุณเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะคุณตั้งเป้าว่าหนึ่งเดือนขายดีหกเดือนขายดีแต่ถ้าเป็นแอมแอมตั้งเป้าหนึ่งเองอีกหนึ่งปีอะแอมอาจจะตั้งเป้าว่าแอมจะต้องขยายกิจการไม่ได้ขายแต่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวแต่ต้องขายอย่างอื่นด้วยคุณเห็นไหมครับว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในธุรกิจของคุณไม่เหมือนคุณคิดไปแล้วอะว่าคุณจะขายหมูสะเต๊ะด้วยอะคุณก็จะใช้ชีวิตภายใต้หาหมูสะเต๊ะมาขายแต่ถ้าคุณไม่เคยคิดว่าคุณจะขายหมูสะเต๊ะในอีกหนึ่งปีคุณจะใช้ชีวิตแบบไม่มีหมูสะเต๊ะอยู่ในสมการเธอเข้าใจคอนเซ็ปต์ปะมันเป็นแบบนี้แม่แม่ค่ะนี่คือการตั้งหนึ่งปีนี่สำคัญมากๆเลยนะคะข้อที่สามนะคะตั้งแบบสามปีเนี่ยก็คือหนึ่งปีเนี่ยก็คือยังไม่เห็นหนทางไม่เห็นรู้ทางใช่ปะสามปีอ่ะก็คือไม่เห็นหนทางไม่เห็นรู้ทางแต่โคตรอยากจะเป็นคนนั้นเลยว่ะเธอนึกภาพดิฉันโคตรจะอยากเป็นคนนี้อยากจะเป็นคนนี้ให้ได้อยากจะเป็นอยากจะเป็นมากเลยเช่นยกตัวอย่างสามปีที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่มี YouTube ไม่มีอะไรแอมอาจจะตั้งเป้าว่าสามปีจากเนี้ยแอมจะเป็นอินฟูให้ได้ไม่เห็นหนทางไม่เห็นรู้ทางไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้แล้วเป็นไปได้ไหมไม่มีสารตั้งต้นอะไรเลยแต่ อยากจะเป็นเหลือเกิน อยากจะทำได้เหลือเกิน การตั้งเป้า สาม ปี คือการตั้งเป้าตามความชอบและความฝันค่ะ ถ้าคุณตั้งเป้าตามความชอบความฝันเนี่ยมันจะพาคุณไปในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยคิดว่าคุณเป็นได้เป้า หนึ่ง เดือน เป้า หก เดือน เป้า หนึ่ง ปีเนี่ยเป็นเป้าที่คุณค่อนข้างคิดว่าคุณจะเป็นไปได้ใช่ไหมคะแต่อีเป้า สาม ปีอะโหมันมันฟุ้งฝันอะมันฟุ้งเฟ้ออะแต่การมีฝันเฟื่องฟุ้งเฟ้อนี่แหละมันเลยทำให้คุณเนี่ยจะได้พัฒนาตัวเองเพื่อทำให้ฝันนั้นเป็นจริง ย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วเนี่ยนะคะแอมก็เคยเมื่อเมื่อตอนแอมเรียนปีสามอะแอมก็ตั้งเป้านะแต่แอมแอมยังไม่รู้จักเรื่องการตั้งเป้าสามปีเลยแอมตั้งเป้าว่าถ้าแอมเรียนจบมาแอมจะเปิดบริษัทให้ได้ซึ่งพอผ่านหลังจากนั้นไปสามปีไปประมาณสองปีเกือบสามปีแอมก็เปิดบริษัทได้จริงๆซึ่งในตอนนั้นอะใครมันจะมาเชื่อว่าเด็กคนนึงจะมาเปิดบริษัทได้วะก็ไม่มีทางแอมตั้งเป้าสามปีเมื่อตอนแอมเริ่มทำการตลาดการเตลิดแอมตั้งเป้าแบบเล็กมากนะแอมตั้งเป้าแค่ว่าแอมคิดว่าภายในสามปีแอมน่าจะได้ สามแสน follower ใน TikTok สำหรับบางคนเป้านี้อาจจะดูเป็นเป้าเล็กมากแต่สำหรับแอมก็คือเป็นเป้าที่ใหญ่โตแต่แอมแอมก็ทำจนทำได้จริงซึ่งเป้าของแอมเนี่ยนะฮะเป้าหนึ่งปีจากนี้เป็นต้นไปแอมก็จะมีเรื่อง follower เรื่องนี้เข้ามาใช่ไหมคะแต่เป้าสามปีเป็นต้นไปจากเนี้ยแอมอาจจะบอกว่าแอมอาจจะอยากขยายบริษัทไปทำเรื่องนี้ซึ่งแบบไม่เคยมีใครทำมาก่อนคือจริงๆแอมเคยตั้งเป้าหมายเป้าหมายมันจะขนลุกนิดนึงแอมบอกว่าแอมอยากจะเป็นคนสอนการตลาด top three อ่ะเมื่อสามปีที่แล้วแอมตั้งว่าแอมอยากจะเป็นคนสอนการตลาด top three ที่คนเห็นแล้วนึกถึงแอมถามว่าตอนนี้แอมเป็นได้ไหมแอมอาจจะเป็น top three สำหรับใจบางคนแล้วก็อาจจะมีบางคนที่ไม่รู้จักแอมไม่ได้ไม่ไม่ได้ติดอยู่ใน top three แต่แอมก็พาตัวเองเดินทางภายใต้ว่าฉันจะเป็น top three ของคนสอนการตลาดที่คนนึกถึงให้ได้เธอเข้าใจปะบางฉันอาจจะทำสำเร็จไปแล้วหรืออาจจะไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรเธอเดือดไหมแต่เธอต้องกล้าฝันไงแต่มันจะต้องมีคนแบบโอ้โหมึงมั่นจังเลยอ่ะจะเอาอะไรมาเป็นนักการตลาด top three ทำไมมั่นจังเลยแต่ถ้าไม่มั่นเราจะทำมันสำเร็จได้ยังไงล่ะมันคือการ manifest มันคือการหลอกตัวเองมันคือการสะกดจิตว่าเราสามารถเป็นคนนั้นทำสิ่งนั้นได้แบบไม่ยากเย็นเนี่ยทุกคนนี่แหละคือการตั้งเป้าของแอมนะสูตรของแอมก็คือหนึ่งเดือนก็ตั้งหกเดือนก็ตั้งหนึ่งปีก็ตั้งสามปีก็ตั้งแล้วคุณล่ะคุณตั้งเป้ายังไงเรามาทำ challenge ไปร่วมกันไหมคะอยากให้คุณพิมพ์ในคอมเมนต์นะทุกคนมาช่วยกันคอมเมนต์นะว่าหนึ่งเดือนของคุณคืออะไรหกเดือนคืออะไรหนึ่งปีคืออะไรสามปีคืออะไรเหมือนคุณมาสัญญาที่ใต้โพสต์ของแอมมาสัญญาไปด้วยกันและแอมจะเข้าไปอ่านและจะไปให้กำลังใจคุณทุกคนแต่เรามาสัญญาไปด้วยกันว่าสามปีอ่ะเราอยากเป็นสิ่งนี้หนึ่งปีอยากเป็นสิ่งนี้แล้วจำไว้นะคะอย่าให้ความฝันของเราอย่าให้เป้าหมายของเราอ่ะเป็นเป้าหมายที่แบบคนอื่นจะมาดูถูกอ่ะคือช่างแม่งมึงอย่ามาวุ่นวายกับเป้าหมายของกูเป้าหมายกูกูอยากตั้งอย่ามาวุ่นวายกับเป้าหมายของกูขอให้คุณศรัทธาและมุ่งมั่นในเป้าหมายที่คุณตั้งโดยที่ไม่ต้องใส่ใจคำพูดของใครไม่ต้องใส่ใจเสียงของใครวันนี้มาอยู่มาเป็นพื้นที่ปลอดภัยใน YouTube ของแอมเรามาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยกันไม่ต้องบอกคนอื่นไม่ต้องเล่าคนอื่นฟังแต่มาเล่าให้แอมฟังเพราะว่าเราสองคนอาจจะเป็นคนแปลกหน้าซึ่งกันและกันมาบอกแอมหน่อยว่าคุณอยากจะทำอะไรในหนึ่งเดือนหกเดือนหนึ่งปีแล้วก็สามปีค่ะนี่แหละทุกคนนี่ก็คือ อีกตอนหนึ่งของแอมนะครับเป็นเรื่องของวิชาการตั้งเป้าหมายเป็นวิชาที่ตั้งใจทำมาแล้วก็เป็นวิชาที่แอมศรัทธากับมันมากเพราะแอมเป็นคนชอบตั้งเป้าหมายในชีวิตนะฮะแล้วหลายเป้าในชีวิตของแอมเป็นเป้าไร้สาระมากเป็นเป้าที่แบบแอมโดนดูถูกเรื่องความฝันมาตลอดอะเออเพราะเป้าแอมเป็นคนฝันใหญ่อะแอมก็จะมีเป้าหมายที่มันมันมันใหญ่โตมากๆอย่างเงี้ยเนาะก็แต่แต่เช่นเคยค่ะอย่าให้ใครมาดูถูกความฝันหรือว่าเป้าหมายของเรานะคะแล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปแม่ๆอยากให้หนูทำคลิปเรื่องอะไรแม่ๆก็คอมเมนต์มานะคะแล้วตอนนี้แอมมีเรื่องใหม่ด้วยนะคือฉันมีไอเนี้ยเธอระบบ member เธอถ้าเธอชอบเธอไปสมัคร member ให้หน่อยสิเธอจะได้มีสติกเกอร์เก๋ๆเดือนละไม่กี่บาทเองคุณแม่คุณแม่เราไปสมัครดูฉันน่ะไม่ได้ได้เงินทองอะไรเยอะหรอกแต่ฉันชอบมันเป็น member แล้วมันดูเลิศดีนะคะแต่ถ้าไม่สมัคร member ไม่เป็นไรค่ะแค่คุณเอานิ้วคุณไปช่วย subscribe เนี่ยแอมก็ดีใจมากๆแล้วนะคะอยากให้แอมทำคอนเทนต์เรื่องอะไรอยากให้แอมมาเมามอยแบบไหนอยากให้แอมปรับปรุงพัฒนาอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะแม่แม่